ชมบรรยากาศรอบบ้านนะคะ ข้างบ้านกาหลง วันนี้ไปไหนมีแต่เสียงเพลง ทำอะไรก็จะยากหน่อยนะคะวันนี้นะ <laughs> มาดูข้างบ้านเราดีกว่า มีผักนะคะ มีผักมีหญ้านะ อันนี้คือต้นมะตูมหอมนะคะ ต้นมะตูมหอม มะยมหอม เขาเรียกอะไร เรียกไม่เหมือนกันนะมั้ง ไม่ชอบมาตรงนี้มันมันมีงูเนาะ มันมีงูเขียวอ่ะ มาทีใด มาทีไรระแวงทุกทีเนาะ ตัวใหญ่ๆยาวๆ ถ่ายผักนี่แหละ นะคะ รับชมผักใกล้ได้เก็บอีกอะ ยาวอีกแล้ว ผัก ยิ่งเก็บยิ่งออกยอดดีนะคะเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ พูดถึงถ้าปลูกหลายต้นก็ขายได้เนาะขายได้นะคะเนี่ย ขนาดต้นเดียวเก็บทีได้ถุงหิ้วเนาะ เห็นไหมแต่ยอดใหญ่ๆกำลังขึ้นเลย รอบบ้านดีกว่า ดูป่ากล้วยคุณวันนี้ <laughs> สวยนะคะตอนเช้าอากาศสดชื่น อากาศสดชื่นนะ แต่เดินเข้าไปคงเดินไม่ได้หรอกเนาะดูดิ รกมากเลย แต่มันสดชื่นเนาะ ถ่ายเอาความสดชื่นมาให้เพื่อนๆได้รับชม สดชื่นค่ะ ถ่ายปลากล้วยละกันส่งงาน ส่งงานนิดนึงปากกล้วยนี่แหละ นะคะ ก็ต้นผัก ต้นผักกะหลง จะลงแต่ทุ่งก็กลัวเบื่อเนาะ ถ่ายข้างบ้านเรานี่แหละ อันนี้เป็นข่าเหลืองนะ ข่าเหลืองแต่ก่อนกอใหญ่มาก เดี๋ยวนี้เอาออกนะ เอาไว้พอกิน เอาไว้พอกิน กอใหญ่ก็กลัวงู ก็ทำเอาไว้แค่นี้ ตัวใหญ่ก็กลัวงู วันนี้ก็จะไปตักบาตรกลางบ้านนะคะ วันนี้ นะ ตักบาตรกลางบ้านมันจะมีเสียง เพลงเสียงโน่นนี่นั่นข้างบ้านก็ ข้างบ้านก็ขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็เลยมา ถ่ายข้างๆบ้านเรานี่แหละ ผักสรุปแล้วไม่ได้กินนะคะ แมงเต่าทองเยอะมาก สรุปแล้วไม่ได้กินเลย ปลูกแล้วก็ไม่ได้กินนะคะ แมงเต่าทองจัดการ อันนี้คือน้อยนา ดอกดกมาก จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ได้กินลูกนี้แหละ สวยจัง แต่ที่แน่ๆ ลูกนี้คงได้กิน น้อยนา ก็ได้หลายต้นอยู่นะน้อยนา แต่ไม่ให้มันโตเนาะ อืม มีชะอม ชะอมหนึ่งต้น ปลูกชะอมก็นี่นะ แป๊บเดียวได้กินนะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ส้มโอหรือเปล่า <coughs> ดมกินเหมือนคล้ายส้มโอ วันนี้เอาสีเขียวธรรมชาติมาอีกเหมือนเดิมนะคะเด้อ ตอนเช้าเช้า ตอนเช้าเช้าสีเขียว มองไปไหนก็เขียวชอุ่มเลยนะคะ รอบบ้าน ถ่ายรอบๆบ้านนี่แหละนะพี่น้องเพื่อนๆ ผักกาโลงเรียบร้อยค่ะ แมงเต่าทองไม่ต้องกินละนะ ไม่ได้กิน ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นหรอกไม่ได้ แมงเต่าทองมันเยอะ <coughs> มีได้ก็คือตะไคร้นี่แหละ กำลังพอได้กินแล้วเนาะ ไม่ไม่ปลูกเยอะเนาะ ปลูกพอได้กิน ปลูกเยอะมันรก นะคะ ต้นหอมผักชีก็ไม่ได้กิน หอม เออต้นผักชีก็ไม่ได้กินนะคะ ยุบหมดเลยเนาะ สรุปแล้วกะลงปลูกยังไม่ได้กินเลยพี่น้อง ไม่ได้กินนะคะ ลงไว้เยอะนะนน ยุบหมดเลย ไม่รู้เพราะอะไรนะ เราก็รดน้ำ ยุบ แต่ ชีฝรั่งนี่ได้กินนะคะ ได้กินแน่นอน อันนี้ปลูกง่าย เดี๋ยวกะหลงจะไปเอามาใส่อันนี้ ชีอันนี้ชีฝรั่งปลูกง่ายค่ะพี่น้อง กะหลงจะไปเอามาปลูกใส่เข่งใหญ่ๆนะ ปลูกใส่เข่งใหญ่ๆ ปลูกใส่เข่งใหญ่ๆนี่ดี ต้นผักชีฝรั่ง ปลูกไปปลูกมายุบหมดเลย เป็นเพราะอะไรอันนี้ต้นมะนาว ได้กินปีละลูก <laughs> เพื่อนเนอะ ปลูกมะนาวได้กินปีละลูก กินปีละลูกเอง นะคะ สวนข้างๆวันนี้ล้อข้างสวนนะคะวันนี้ ล้อข้างสวนเพราะเห็นความเขียวชอุ่ม เขียวชอุ่มเลยนะ เขียวชอุ่มก็เลยเอา มาให้รับชมสบายหูสบายตานะคะ แต่รกอยู่เนาะ แต่ก็รกอยู่ <laughs> อันนี้คือต้นมะกรูดมะม่วง กล้วยนะคะน้อยนา ส่งงานด้วยต้นไม้ <laughs> ส่งงานด้วยต้นไม้นะคะโอ้ยภาพกันลง ทำไมมันไม่นี่ รอบรั้วบ้านกาหลงนะคะ แดดแรงก็ใบไม้ก็อันนี้นะคะ รับชมไปด้วยกันค่ะ หาอะไรลงนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะ <laughs> ก็ลงไม่รู้ทำไม่เป็นนี่เนาะ อืม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กาหลงด้วยนะคะเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ทำช่องต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกท่าน กำลังใจให้กันขอบคุณค่ะ